รักนี้คุ้มค่ากับการรอคอยไหมนะคะ มาดูกันว่าถ้ารอคอยแล้ว ผลออกมามันจะเป็นยังไงนะคะ มันคุ้มค่าหรือเปล่าเนาะนะคะ รักนี้คุ้มค่าไหมกับการรอคอยนะคะ รักนี้คุ้มค่ากับการรอคอยไหมคะ Protection Protection ค่ะ อ้าว <laughs> มาดูกันต่อนะคะ น่าจะปกป้องไว้ได้ สามารถปกป้องได้ ถูกรักถูกปกป้องนะคะ ดู คุณและเขาตอนนี้เป็นยังไง โอ้ สามดาบเลยนะคะ Judgment ปลดปล่อยนะ ปลดปล่อยนะ โอ้ 10ถ้วยนะ สามดาบได้รับการปลดปล่อยนะคะ แต่ก็ว่ายังมีปัญหาที่ทำให้เครียดเนาะนะคะ 5ดาบอีก ความมีอีโก้ ความไม่แคร์ มีปัญหาให้เครียดอยู่เสมอ สามดาบอยู่เสมอ ปลดปล่อย โอเคละ มันมีคำว่าปลดปล่อยขึ้นมาเนี่ยนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยไหม จบที่5ใบละ <laughs> กลับมาเป็น10ถ้วยนะคะ เนาะ ถือว่าโอเค บางคนอาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย บางคนอาจจะมีเข้ามาปัญหาเข้ามาให้เครียดอยู่เสมอนะคะ มีความกังวล มีความให้เครียดอยู่เสมอเลยนะคะ บางคนก็เจอปัญหาสามดาบเนาะ นั่นเองนะคะ บางคนก็ ไม่คุยกันรอการปลดบล็อกเนาะนะคะ บางคนเป็นครอบครัวกันแล้ว แต่ก็มีปัญหาเรื่องอื่นนะ เรื่องไหนไม่รู้นะ ดูกันนะคะ บางทีวางท่า วางอีโก้ หรือมีเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ บางคนมีเรื่องของ ปัญหาอื่นให้เครียดอยู่เรื่อยนะคะ นั่นคือคุณ แต่ว่าพลังงานคือ protection นั่นแปลว่า ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรหมอฟ้าว่ามันยังสามารถปกป้องความรักครั้งนี้ไว้ได้อยู่นะคะ ธาตุลมกุมมิถุนตุลธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะนะคะ มาดูกันนะคะว่า คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้ ตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะอุ๊ย Six of Wands ได้รับเกียรติ ได้รับชัยชนะ หรือต้องการเอาชนะ ฮะ มีความคิดมากคิดเยอะกังวลมากๆเลยนะคะ Seven of Wands เหมือนอยากที่ จะก้าวไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันก็มีความพยายามนะคะเหนื่อยแต่ก็จะพยายามอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ Magician บางทีคุณก็รู้สึกได้ว่า เขา ยังอยากที่จะกลับมาอยู่แต่บางครั้งก็รู้สึกเหมือนเขาต่อต้านเหมือนกำลังเอาชนะคุณอยู่ด้วยเหมือนกันนะนี่คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหรือตัวคุณน่ะ บางทีก็อยากที่จะกลับไปเนาะนะคะแต่อีกใจหนึ่งก็ยังรู้สึกว่ายังอยากเอาชนะและต่อต้าน พลังงานบางสิ่งบางอย่างคือถ้าเขามาง้อคุณคุณก็อาจจะยังเล่นตัวอยู่อะไรแบบนั้นด้วยนะคะเพราะยังมีความกังวลอยู่นั่นเองนะคะ ดีมะคุ้มค่ามะมันจะดีมะอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ <laughs> มาดูกันนะคะความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ ก็เหมือนแบบไม่ผิดก็จะง้อแหละนะคะ คืออยากง้อ คุณยังเป็นความหวังของเขาอยู่นะเขายังมีหวังกับคุณอยู่นะคะThe Fool The Fool เนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ มันจะเป็นยังไงวันข้างหน้าจะเป็นยังไงเนี่ย Four of Swords ตอนนี้อาจจะปล่อยแล้วก็นิ่งกันนะคะ The World แต่คุณก็ยังสำคัญอยู่ ตัวคุณอาจจะ เขาก็มองว่าปล่อยไปก่อนนะคะปล่อยไปก่อน ไม่งั้นเขาก็ เดี๋ยวเขารอคุณมางอไหมเนี่ย นะคะ เหมือนปล่อยแล้วก็นิ่งเงียบแบบเนี้ยรอคุณมาง้อป่ะเนี่ย <laughs> ฮะ ตัวคุณก็ หรือว่ารอที่จะง้อคุณแหละแต่ว่าปล่อยไปก่อนนะนิ่งก่อนนะให้คุณแบบได้ใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ The World บางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณอะเอาแต่ใจตัวเองก็ได้เนาะนะคะทำตัวแบบว่า เป็นใหญ่ เหนือคนอื่นอะไรแบบเนี้ยเขาก็มองว่าเอาแต่ใจตัวเองเอาปล่อยไปก่อนนิ่งไปก่อนแล้วกันนะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมาง้อแหละเขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นเองเนาะนะคะ เหมือนเราเล่นตัวเกินไปอะไรแบบนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องที่ เรากำลังจะเอาชนะเขาแบบขอเล่นตัวนิดนึงยังแบบว่า ยังมีความไม่เชื่อใจอยู่นั่นเองนะ The Moon ขึ้นมานะคะ ยังมีความกังวลอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะกลับไปแล้วมันจะดีไหมนะคะคบกันต่อแล้วมันจะดีป้าอะไรแบบนั้นน่ะนะคะเขาจะ จัดการกับตัวเองได้ไหมหลายสิ่งหลายอย่างมันจะดีขึ้นไหม นั่นเองเนาะนะคะเขากลับมองว่าคุณน่ะ เล่นตัวหรือว่า เอาแต่ใจอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ โอเคก็ปล่อยไปก่อนเนาะนิ่งกันไปก่อนพักกันไปก่อนอะไรแบบนั้นนะคะให้ได้ต่างคนต่าง ใช้ชีวิตว่า จริงๆแล้วเรายังต้องการกันอยู่หรือเปล่านั่นเองเนาะนะคะ มาดูงั้นนะคะรักเนี้ยมันคุ้มค่ากับการรอคอยไหมนะคะ คุ้มค่าไหมที่จะรอคอยถ้ารอคอยแล้วจะเป็นแบบนี้อ่ะมาดูกันนะคะ ถ้ารอคอยแล้ว ผลออกมาจะเป็นยังไงคนวันเสาร์ วันจันทร์วัน พฤหัส วันพุธนะคะ ธาตุดินก็มานะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร ขอดูว่า รอแล้ว คุ้มค่าไหม10ถ้วยมาเห็นปะบอกแล้วคือจริงๆมันจบตั้งแต่5ใบแล้วแหละว่าปลดปล่อยแล้วกลับมาเป็น10ถ้วยนะคะ ถามว่าคุ้มค่าไหม10ถ้วยฮะคุ้มค่าไหมอ่ะ มีการง้อกันแน่ๆแหละนะคะมีการบอกความรู้สึกแน่ๆแต่รอจังหวะรอเวลาอยู่แค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็นิ่งกันเนาะนิ่งเพื่ออะไรนะ นิ่งเพื่อจัดการปัญหานิ่งเพื่อหาวิธีทางออกของปัญหานะคะ จัดการปัญหาแบบ ใช้สติใช้ปัญญานะอ่ะประมาณนั้นนะสำเร็จนะขึ้นมา The Empress อะนะคะ มีการส่องมีการ รอจังหวะรอโอกาสอุ้ยคุ้มไหมล่ะ10เหรียญ10ถ้วยแบบเนี้ยคุ้มไหมล่ะฮะ คุ้มสินะคะ The Empress ขึ้นมาคือคนที่ถูกรักดั่งดวงใจแบบเนี้ยนะคะ ถูกดูแลเอาใจใส่แล้วก็จัดการปัญหาเคลียร์ปัญหาทุกอย่างหนึ่งดาบ ปัญหาทุกอย่างถูกจัดการถูกเคลียร์นะคะมีการพัฒนาตัวเองมีการเติบโตนะมีความน่ารักมากขึ้น โอเคแหละ อะไรที่เป็นความใจร้อนอารมณ์ร้อนเกินไป หรือนิสัยที่ไม่ค่อยดีนะคะก็จะได้ พัฒนาตัวเองอะหมอฟ้ามีความรู้สึกว่าถึงการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วการที่จะประคับประคองถึงขั้นแต่งงานอยู่ครองคู่กันเลยถ้า เริ่มต้นใหม่กันนะคะเป็นชีวิตใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่ คุ้มไหม10เหรียญ10ถ้วย Empress ถือว่าคุ้มนะหมอฟ้าว่านะคะและเป็นการเริ่มต้นที่ดีปัญหาทุกอย่างจัดการ ได้แบบ แบบอ่ะนะคะ แบบสงบมาอ่ะประมาณนั้นน่ะ ถือว่าโอเค ถึงได้บอกว่า protection เนาะนะคะ มันถูกรักถูกปกป้องแบบอย่างดีเลยแหละ ถ้าขึ้นมาแบบเนี้ยแบบอย่างดีอ่ะนะคะ ถูกดูแลอย่างดี ถูกเอาใจใส่อย่างดี ถูกเลี้ยงดูอย่างดี โอ้ย ถูกรักดั่งดวงใจ The Empress เนาะนะคะ อะไรก็ตามที่สงสัยในตอนนี้หมอฟ้ามีความรู้สึกว่ามันกำลังพัฒนา มันกำลังทำให้ดีนะคะ ไปตามสเต็ปของมันเนาะนะคะ นั่นเอง ตื่นเต้นใช่ไหมดีนะคะ <laughs> ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มานะ คนวันศุกร์ก็มาเนาะนะคะ มาดูข้อความจากความรักกัน ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ ก็เป็นไพ่ข้อความแบบนี้ ใครสนใจก็ใต้คลิปเลยนะคะนะ เอาไว้เล่นดูนะคะ เผื่อแบบความสงสัยอะไรในตัวแฟน ฉันและเขาใช่คู่กันไหม แล้วถ้ากลับไปดีกันจะเป็นยังไง อะไรแบบนี้นะคะอ่ะข้อความจากจักรวาลนะคะ รักนี้คุ้มค่ากับการรอคอยไหมนะคะ ให้ฉันรอแล้วได้อะไร อ่ะมาดูกัน รอแล้วได้อะไรเนาะนะคะ อุ๊ยรวย รวย10เหรียญนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วเก็บหอมรอมริบมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สร้างกันขึ้นมาแบบเนี่ยนะคะ ค่อยๆสร้างกันขึ้นมาเนาะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ The Empress ความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว โอ้โห มั่นคง จะเห็นเนาะนะคะ เห็นนะ ฮะ ดีไหมอ่ะ หึงหวงแหมเป็นเรื่องธรรมดาคนรักกันนะคะ เอาเป็นเรื่องธรรมดาแหละนานะคะ ห่วง หึงหวงห่วงก็บอกว่าจะถูกรักดั่งดวงใจนะคะ อ่ะ โอเค อีโก้เอาชนะ มันก็ยังมีอยู่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่ามันดีแน่ๆนะ better นะ ดีนะคะ อ่ะ แอบซ่อนอะไร มีแต่ดี สิ่งที่มันซ่อนอยู่ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ นะ รอ รอแล้วได้อะไร รอแล้วได้อะไรนะคะ โอเค เข้าใจว่า เฮ้ย มันมีอะไรที่แอบแฝงอยู่หรือเปล่านะ มีความคิดมากคิดเยอะนะคะ เอาไงดีเนาะ เข้าใจนะคะ แต่หมอฟ้ามีความรู้สึกว่ามันดี เนี่ยพอคิดมากมันก็ทำให้ทุกอย่างช้าลงเนาะ จริงๆมันมีความรู้สึกว่าเร็วกว่านี้ด้วยนะคะ ถ้าเราเชื่อใจอะหมอฟ้าว่า โอ้ เป็นเนื้อคู่กันนะจ๊ะ เป็นทวินเฟลม เป็นเนื้อคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาบอกว่าถ้าต้องการจะเอาชนะหรือคิดมากเนี่ย หมอฟ้ามีความรู้สึกว่ามันอาจจะลดลงแล้วก็ได้นะคะ บางคนมีลูกด้วยกันแล้วเนี่ย นะคะ มีลูกด้วยกันน่ะเหมือนเร็วๆนี้มีอะไรที่เกี่ยวกับเด็กไหมนะคะ เรื่องของเด็ก เกี่ยวกับเด็กนะคะ ให้ต้องจัดการด้วยนะคะ เลิศเลยหมอฟ้าว่าจะมีลูกแล้วเนี่ยนะคะ พอขึ้นมาไพ่ครอบครัวแบบนั้น อยู่ด้วยกันแล้วรวย เป็นความรักที่มั่นคง หึงหวงห่วงกัน เอาชนะกันเป็นเรื่องธรรมดานะ ของมนุษย์นะคะ อยู่ในกายหยาบ กายที่เราอยู่ในกายหยาบ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่เราจะทำให้เหนือกายหยาบก็คือจิตที่ยิ่งใหญ่ จิตต้องใหญ่กว่ากาย ใหญ่กว่าทุกอย่าง ถึงจะอยู่บนโลกมนุษย์ <laughs> อยู่บนโรงเรียนมนุษย์เนี่ย โรงเรียนโลกใบนี้ได้อย่าง มีความสุขเนาะนะคะ นั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนั้นเลย มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรนะคะ แอบซ่อนเนี่ยหมอฟ้ามีความรู้สึกว่าโอเคละบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะมี การพูดไม่หมด มีการทำอะไรไม่น่ารัก เพราะมันก็ขึ้น3ดาบขึ้นมา แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะคำว่าแอบซ่อนแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่มันเป็นความคิดมากคิดเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ด้านข้างคือมันดี นะคะถ้าเคยทำไม่ดีก็ดี ประมาณนั้นนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นล่ะ รอ แล้วได้อะไร ก็ได้คู่ของคุณกลับคืนมานะคะ นะ แล้วอยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ <laughs> ถูกรักต่างดวงใจประมาณนั้นแหละนะคะ คุ้มค่าไหม พิจารณาเอาเองเนาะนะคะ มันเป็นดวงโดยรวม บางคนเจอสถานการณ์ที่แบบ โอ้โห หนักอะนะคะ แต่ก็อยากให้คิดบวกไว้นะคะ อยากให้คิดบวกไว้ เป็นนิสัย ให้เป็นนิสัย สร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเองให้เป็นนิสัยนั่นเองนะคะ อ่ะเขาก็บอกว่า turn on your heart light เนาะนะคะ โอบกอดและพัฒนาไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกัน ฮะ มันดีไหมนะคะ turn on your heart light นะคะ นะ ขอบคุณและชื่นชมนะ เมื่อมีใครทำอะไรเพื่อเรานะคะ รู้จักขอบคุณแล้วก็ชื่นชมเนาะนะคะ เพฟูเนตนะ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะคะ จะเป็นการบำบัดความรักที่ดีมากๆเลยนะ เทพเจ้าแห่งความรักกำลังจะทำให้ทั้งคู่หวานชื่นกันอีกแล้วคือถ้าบอกว่ารักกันอีกครั้งก็ได้ในกรณีบางคน หรือบางคนรักกันอยู่แล้วก็จะรักกันมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เขาก็บอกว่าการยอมรักและยอมรับซึ่งกันและกันเนี่ยอย่างที่คุณเป็นและความสัมพันธ์เนี่ย จะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ เนาะนะคะ คือยอมรับในตัวเขาเขาเป็นแบบนี้บางสิ่งบางอย่าง มันก็ เป็นแบบนี้ถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้อะไรแบบนั้นด้วยนะคะ คือ ไม่อยากที่จะ คิดว่าเราต้องเปลี่ยนเขาอะก็ปล่อยไปในบางเรื่องนะคะบางอย่างนะมันก็จะสบายใจมากขึ้นนะมันมีเรื่องของอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย Playfulness มา2ใบละหมอฟ้ามีความรู้สึกว่า บางครั้งคุณก็มีความสุขกันมากๆเลยนะที่ได้อยู่ด้วยกันหมอฟ้าว่าคุ้มค่าไหมอ่ะมันก็มีความสุขนะแต่ว่ามันมีการ ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันมีเรื่องของอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะคะ ก็ปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองการที่จะ ไม่ให้ กรรมทำงาน กรรมเขาทำงานของเขาอยู่แล้วแต่การที่จะไม่ให้ เกิดผลกระทบ สมมติว่ามี2ทางที่คุณเป็นเวลาที่คุณใช้หนี้คนอื่นคุณใจหาย อุ้ยเสียดายเงินแบบไม่อยากใช้หนี้เลยเก็บไว้ก่อนเหนียวหนี้ ก็เป็นหนี้อยู่แบบนั้น นะคะไม่สบายใจทุกข์ใจนี่คือกรรมแต่การได้ใช้หนี้ไป แล้วปลดปล่อยต่อให้เงินมันลดลงเฮ้ยเงินทองหาใหม่ได้แต่เราได้ใช้หนี้เขาแล้วเราสบายใจเนาะเหมือนยกภูเขาออกจากอกเนาะเหมือนจ่ายค่างวดรถไปจ่ายค่าบ้านไปจ่ายค่าโน่นนี่นั่นไปแล้วทุกอย่างมันโล่งเดี๋ยวเงินก็เข้ามาเอง นี่คือบุญ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนีหนี้นะคะแล้วมันเหมือนตัวเองก็อยู่กับความทุกข์แบบนั้นนั่นคือกรรมยังติดอยู่กับกรรมยังติดอยู่แล้วเราจะเลือกทางไหนเอาแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะทุกคนที่เกิดมา ถ้าไม่เกิดก็คือไม่มีกรรมเนาะนะคะเพราะฉะนั้นการได้ชดใช้อย่าเป็นทุกข์ นะคะจงรู้สึกว่าก็ดีแล้วที่ได้ชดใช้เขาไปแล้วเราจะปิติสุขพอปิติสุขจิตมันก็ใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นนะคะจิตมันก็กว้างแล้วก็ใหญ่ขึ้น ความทุกข์มันก็เล็กลง เนาะ เมื่อจิตยิ่งใหญ่ ภายนอกจะยิ่งใหญ่เองนะคะ จิตที่ยิ่งใหญ่ภายนอกจะยิ่งใหญ่เองค่ะโดยไม่ต้องมานั่งกังวลเลยว่า โอ้เราจะหาตังค์มาจากไหนโน่นนี่นั่นไม่ต้องกังวลเลยนะคะ นะ มันจะมีทางไปของมันเองเพราะจิตที่สว่าง Turn on your heart light จิตที่สว่างไสวจิตที่สวยงามจะนำทางคุณเองนะคะนะเหมือนคุณเปิดไฟให้กับตัวเองนะในวันที่มืดมนของชีวิตคุณก็หาทางออกได้นั่นเองนะคะเนาะอยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องนี้ทุกคนจะได้หลุดพ้นนะคะนะหลุดพ้นจากปัญหาทุกอย่างหาทางออกของปัญหาของตัวเองได้นะคะนั่นเองอ่ะปะนะคะ รักตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ อ่ะ พูดความจริงเปิดเผยความรู้สึกเนาะมีการที่จะมีโอกาสได้แต่งงานกันด้วยนะคะในบางคนเนี่ย higher power เห็นไหม เห็นปะ ว่าชัดมากว่า จิตขั้นสูง ยกระดับขึ้นระดับสูงเลยนะคะ ว้าวเลิศเลอหมอฟ้ามีความรู้สึกว่ายิ่งสูงอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลก็ทำงานเพื่อเราได้ง่ายขึ้นมากๆนะคะ ฟังหมอฟ้ามาเป็น ปีแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เปลี่ยนตัวเองบ้างหรือเปล่าคะ10 ปีเอาไม่ใช่1 ปี ได้เอาอะไรไปใช้หรือเปล่าคะหรือว่าฟัง เพื่อความบันเทิง นะคะ มีอะไรปรับเปลี่ยนเอาไปใช้บ้างไหมนะคะอ่ะเพราะว่าถ้าตื่นรู้จริงๆตัวเราเปลี่ยนไปแน่ๆทุกอย่างในชีวิตเปลี่ยนไปแน่ๆนะคะเปลี่ยนไป ไม่มากก็น้อยต้องเปลี่ยนแน่ๆนะคะ ตกหลุมรักเห็นปะความรู้สึกกระทันหันว่านี่คือความรักหนึ่งเดียว the one นะคะความรักผิดชอบขัดจังหวะความรักความโรแมนติกของคุณนะคะหน้าที่การงานมาก่อน อ่ะมันเป็นเรื่องปกติเนาะนะคะคุณอาจจะเจอกับคนที่เขาบ้างานนะคะ ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ แต่หมอฟ้ามีความรู้สึกว่ายังไงก็ยังรักอยู่เนาะฝันที่เป็นจริง นะคะ จงศรัทธาและเชื่อมั่นว่า สายรุ้งของคุณจะยิ้มอีกครั้งหนึ่งนะคะสายรุ้งของคุณจะเกิดขึ้นอีกครั้งเนาะนั่นเองนะคะ โอ้อบันดาลจริง คู่นี้เขาคบกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยมากนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วดีอะ พอมันดีหลายสิ่งหลายอย่างสุขภาพก็ดีด้วยพลังงานจักรวาลทำงานได้ดีมากๆนะคะพลังงานจักระเนี่ยเมื่อทำงานได้ดีเนี่ยก็เกี่ยวกับสุขภาพเพราะฉะนั้นน่ะ higher power นะคะการที่จะขึ้นไปขนาดนั้นน่ะ ระบบภายในเนี่ยมันจะสมดุลด้วยนะคะด้วยการที่เรา อยู่กับตัวเองรักตัวเองการนั่งสมาธิการ ฝึกจิตเนี่ยมันจะทำให้เกี่ยวกับของระบบจักระเมื่อจักระไหลโฟเนี่ยก็เกี่ยวกับสุขภาพของเราด้วยนะคะนั่นเองเนาะ นะคะ เขาบอกว่า abundance แน่นอนนะคะ ความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตแน่ๆ มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่ๆในชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่อยากให้ฟังเฉยๆนะคะ ไม่อยากให้ฟังเฉยๆเลย อยากให้ทุกคนได้อะไรกลับไปด้วยนะคะ เนาะ การปลดปล่อยมาอีกแล้วจริงๆนะคะ นะ ปลดปล่อยแล้วทำไงทีเนี้ย ก้าวพากันก้าวไปสู่แสงสว่าง กอดคอกันก้าวไปสู่แสงสว่าง มันดีไหม นะคะ มันดีนะคะ awakening <laughs> แทบจะร้องไห้ แทบจะร้องไห้ กับตัวเอง ใช่ไหม ถ้ามันเป็นแบบนี้ คุณจะปลื้มปิติในตัวเองมากๆ คุณจะชื่นชมตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าตัวเองสุดยอดมากๆเลย คุณสามารถปลดปล่อย นะคะ ด้านมืดของตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่แสงสว่าง ตื่นรู้จริงๆ ตื่นรู้จริงๆค่ะนะคะ เลิศเลอ นี่แหละ นะคะ คุ้มค่า คุ้มค่าอะไร คุ้มค่าที่เกิดเป็นมนุษย์จริงๆนะคะ มาค่ะ คุ้มค่าที่ได้เกิดมานะคะ นี่เอาตัวเองออกมาจากจุดที่มืดจริงๆ หาแรงบันดาลใจหรือตัวเองนี่แหละนะคะ ต้องคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ ดึงตัวเองออกมาจากจุดที่มืดนะคะ เพื่อเจอแสงสว่างจริงๆนะคะ บอกได้เลยว่ายืนยันการเติบโตแน่ๆ เติบโตทุกด้าน เติบโตแน่ๆ ถ้าตื่นรู้นะคะ เติบโตแน่ๆ ชีวิตเปลี่ยนไปแน่ๆนะคะ ดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆตามวาสนา ตามบุญ แต่ว่าต้องดีขึ้นแน่ๆนะคะ เพราะวิบากกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สู้กับความกลัวนะ สู้กับมันนะคะ ความรักจะได้ยิ่งใหญ่กว่านะคะ อยากได้อะไรก็ต้องแลก อยากได้อะไรต้องแลกทุกอย่างเลย จักรวาลจะให้เราฟรีก็ต่อเมื่อเรายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่ตอนนี้เราเป็นผู้ที่เจริญ นะคะ โอ้ เรียนรู้อะไรก็ควรที่จะ เอามาปรับใช้บ้างนะคะ ความรู้มีเยอะแยะนะคะ เอามาปรับใช้บ้างเนาะ ถ้าตามใจจักรวาลตามใจคุณทุกเรื่อง คุณก็จะไม่ได้พัฒนาตัวเอง ไม่ได้เติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ ไม่รู้จักปรับ ใช้สติปัญญาของตัวเอง ซึ่ง ลูกรักจักรวาลเสียชื่อมากๆนะคะ เสียชื่อมากๆเลย ไม่มีการขัดเกลาตัวเองนั่นเองเนาะนะคะ เป็นเพชร ลูกรักของจักรวาลคือเหลี่ยมหนึ่งของจักรวาลที่แสงสว่างเหมือนเพชร เหมือนเพชรเม็ดหนึ่งที่วิบวับวิบวับเป็นแสงหนึ่ง นะคะ ต้องถูกเจรไนเนาะนะคะ นั่นเองนะ เพชรก็คือเพชร ทุกคนก็มี ความงามอยู่ในตัว นะคะ ทุกคนมี แต่คุณอาจจะไม่ได้ถูกชำระล้างนะคะ ถูกดินกลบหรือว่าอะไรอ่ะ มองไม่เห็นแสงตัวเอง ไม่ได้โชว์แสงตัวเอง ไม่ได้โชว์ศักยภาพของตัวเอง จริงๆแล้วทุกคนมีแสงที่สวยมากๆ เอาแบบว่า เอาแบบไหนอะ เอาแบบแสงที่แบบเพชรน้ำหนึ่งเลยไหม เอาแบบนั้นเลยไหม ฮะ ได้นะคะ แล้วแต่เลย เอาแบบไหนก็ได้ลูก ขอให้ได้เห็นตัวเองว่าตัวเองคือเพชรเนาะนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เนาะ ตื่นรู้ช้าหรือเร็ว ก็ยังดีกว่าไม่ตื่นเลยเนาะนะคะ เลิศเลอนะชีวิตเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมีอะไรน่าตื่นเต้นมากกว่านั้นนะคะ อย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง นะคะ <laughs> ฮะ เห็นไหม ความเจริญรุ่งเรืองมาอีกแล้วเนี่ยนะ ทุกอย่างชัดเจนมากๆ หัวใจก็จะได้รับการเยียวยารักษา ได้รับการใส่ยานะคะ นะ แล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ธรรมดานะ ถ้าอยากได้อะไรทั้งหมดเนี่ย อ่ะ เหมือนคนที่มีเวทมนต์เลยแหละนะคะ อุ๊ย เปิดซ้ำอ่ะ เปิดซ้ำตัวนี้อ่ะ โอเคแหละ ได้เลยนะ เหมือนคนที่มีเวทมนต์ คุณจะรู้สึกแบบนั้น คุณจะรู้สึกเหมือนแบบ อยากได้อะไรก็เหมือนปาฏิหาริย์ เหมือนเสกมนต์จินดามณี <laughs> ฮะ มันได้แบบนั้นเลย เพราะว่า คู่ควร นะคะ ฮะ จิตขนาดเนี้ย higher power จิตขนาดเนี้ย คู่ควรนะคะ อ่ะ คุณถูกรักถูกปกป้อง อย่าคิดว่าตัวเองไม่เหลือใคร ถูกโดดเดี่ยวอ้างว้างถูกทิ้งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเขาปกป้องคุณอยู่ค่ะนะคะ อย่าพยายามที่จะ ลด จิตตัวเอง ให้มันไปถีบจิตตัวเองให้ต่ำอ่ะ เราต้องดึงมันขึ้นนะคะ เวลาที่คิดไม่ดีคิดลบ คิดแต่เรื่องแย่ๆ ต้องรีบดึงขึ้นมาเลยนะคะ ดึงขึ้นมาเลย นะคะ ดึงให้สุด ดึงให้เร็วยิ่งดีนะคะ เผลอแป๊บหนึ่ง <laughs> ตกลงไปต่ำสุดเลย กว่าจะขึ้นมาได้อีก นะคะ อำนาจอยู่ในมือเราเนาะนะคะ ความเป็นผู้ให้ ความมีจิตใจที่เมตตา การเป็นผู้ให้เนาะนะคะ นั่นเองนะ สุขสมหวังในทุกๆเรื่องเลย ขอให้ ทุกคน มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองและสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ บ๊ายบายค่ะ